What
If they hadn't
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
could have stolen that horse and been halfway to Hammer the Empire wants.
เฮ้ย กูเพิ่งเปิดเกมครั้งแรกกูไม่เคยเล่น
What was that? It's nothing. Carry on.
โอ้ยเขาจะหั่นแตงโมกันแล้วเหรอ โอ้ยพิธีกรรมเสียบแตงไอหั่นแตงโม
My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
อร่อย เออหั่นแตงโม แตงโมลูกที่หนึ่งโอ้ยตายเราแล้วเอาศพคนเก่าออกไปได้ไหม แตงโมอะ เชี่ยผมจะแตกเขาแจกค่าเอฟเฟกต์เกมพี่เท่าไหร่น่ะ เกินไป แม่ง ค่าเกม100 ล้านค่าเอฟเฟกต์4 ล้านเลยเนี่ย แตกซะแบบโหยันระเบิด ครับพี่ตามไปใช่ไหมโอ้โห เปิดมากำลังการซะแล้วไปข้างบนไปก่อนเลยกัน ไปข้างบนไปข้างบนโอ้ย โอ้โห Full HD โอ้โห เย้าไปไหนเลยไปไหนต่อ
See the inn on the other side? Jump through the roof and keep going.
โหไอสัตว์ชี้ข้างบน <laughs> กูก็มองข้างบน โอเคตรงนี้เหรอ ชี้แม่งบนฟ้า ชี้อย่างสูงเลยกูก็มองข้างบนดิ
Keep close to me if you want to stay that way. Take care of the boy.
โอ้ยหมุน
Find General Tullius and join the defense.
โอ้ยมังกรดิฟมังกรดิฟ
Stay close to the wall!
อยู่ใกล้กับกระเพงก็ไหว โอ้ย กี่ปากไม่ยังตลก
Quickly, follow me!
เนี่ยเมื่อกี้น่าจะดึงปีกเนาะเราไปทอดมันปีกไก่น่าจะได้อยู่แหละเอาไปหมัก ไก่หมัก ไปละ <laughs> ไปไหนอ่ะแล้วมันจะดิฟมาตรงนี้ทำไม <laughs>
You and me, prisoner! Stay close!
ไม่เข้าใจจะวิ่งไปหาคนทำไมแล้วคุณก็วิ่งไปแล้วก็ไม่ไป ไอ้ห่าเกมไม่หลอก อุ้ยใจเย็นพี่ชายว้าไปไงเนี่ยพี่
Looks like we're the only ones remaining.
ตัดเชือกผมหน่อย
Those pikes aren't going to cut themselves.
เร็วเร็วเร็ว ตัดเชือกให้หน่อยโดนมัดอยู่
There you take a look around.
เย
There should be plenty of gear these bones.
่โอเคเขาให้ไปหาของหาอะไรที่มีประโยชน์อุ้ยมันเสื้อผ้ากระดาบออกไปข้างนอกเดี๋ยวโตเอ้ยออกได้เฮียออกไปทำไมอะ <laughs> มีดาบแล้วเปรี้ยวเลยดิใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อนจะเพิ่งรีบไปไหนอะ หมวกนี่ต่อเท่ขี้ขวากันไอ้ย่าไปจับปืนแล้วมาจับดาบดีกว่าทุกคนกด R เพื่อเตรียมอาวุธโอเคเหมือนฟอเลย เมาส์หนึ่ง attack เมาส์สอง เชี่ยเมาส์สองบล็อกเอาดิไอสัตว์เด็กช่างตีกัน ครับ เชื่อมันมีโล่อ่ะอ้าว โอ้ย สตอมร็อก โอ้ยตีติดอะไรเปล่าเมื่อกี้ เนี่ยเป็นไงบล็อกแต่ โอ้ชิบหายละบล็อกบล็อก ตี ตีโอ้ยการหายใจเฮ้ยตี ไอ้แม่เยอะกดปีเลื่อนเมาส์นี่ไง เฮีย น่ากลัวว่ะปะดำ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 เว้ย
The torture room. Hear that?
ได้ยินอยู่แหละอุ้ยเชี่ยนักเวท กูต้องยิงใครเนี่ย กูต้องตีเอาตีตีผ่าโอ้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 แม่งช็อตไปอยู่เลยคนปลาไหลน่ะ โอ้เชี่ยมัน เฮ้ย อะไรไอยูเรียกใครวะ แป๊บนึงนะ F5 save วะ F5 save โอ้ทุกคน ขอไปหน่อยได้ไหมขอไปดิ ไหวไหมเนี่ยเอามาเอาไว้เอาไว้ มีโล่น้อง นี่อ่ะ เรียบร้อย ไม่เชื่อหรอมีมังกรอ่ะนี่แหละกูนี่แหละมังกรของแท้ แล้วกูจะเป็นมังกือด้วย มันไม่มีในตัวเลยมันมีเวทได้ไงวะ หนังสือเวทก็ไม่มีเฮ้ย มีแล้วป่ะในตัว โอ้ ไม่มีเลย อะไรวิ่งไปดิวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุด สนุกกว่า เดินนำแม่งเลย แม่งเอ้ย
Where in oblivion are we supposed to go?
ใส่เสียง ใครวะ
Where's the way out?
โอ้
Just give me a minute. Let me think.
ใครวะนะ เยอะจังเลย บวกแล้วบวกแล้วเขาบวกกันแล้วเขาบวกกันแล้วทุกคน มานี่ แจม กูแจมกูแจมกูแจมตีผู้หญิงก็ไม่เว้นมานี่โอ้ยเชี่ยตกใจ เฮ้ย บวก เฮ้ยนี่อ่ะล่วงไปดิอีกตัวนึงตัวนึงนี่นักนูนักนู นักธนู เอามาดิครับเอามาดิครับยิงเลย ว้าอะโทษเทยิงไม่ดงอ่ะอะยิงไม่ดงอะยิงโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มีดาบด้วยเหรอ 1 2 3 1 2 3 1เปิดการ์ด เปิดการ์ด นี่ finish โอ้โห ฮาโลกระแทกอ่ะเฮ้ยนี่ไงธนูธนูขโมยธนู ขโมยธนูขโมยธนู เสียงมังกรนิดหน่อยนิดหน่อย ธรรมชาติ นี่เราเปลี่ยนเป็น archer แล้ว อะไรโยกแม่งเลยโยกเลยแล้วกัน แค่นี้เองโอ้โห ไม่ต้องมีคุณพี่ข้างหลังเดินตามก็ได้ผมเดินคนเดียวก็ถึงแล้ว พี่ไม่นำกูนำไปนะเดินช้าชิบหายเลยตัวอะไรวะน่ะ
I guess we'd better try.
ตัวอะไรอะ แมงมุม อุ้ย Frostbite spider นี่ อ่ะอันนี้โอ้เจ็บ อ่ะนี่เข้าหัวปะล่ะ อีกตัวมาโอ้ยใจเย็นใจจะสั่นจะสั่น มันหนาวแล้วรู้ ทำไมตอนนั้นมาดูโง่จังเลย <laughs> พี่อย่าบัง แล้วทำไมตัวนี้มันดิ้นอะไรเนี่ยโอ้ โหตายเลยนัดเดียวโอ้เด้งด้วยทำไมเกมโอ้ย
Giant snakes.
เชี่ยกูตกใจจริงว้ายมันเดินอย่าแกงกุ๊กกัก
Hold up. There's a bear just ahead.
ฮะ
See her?
นี่หมีเหรอ
I'd rather not tangle with her right now.
ไหน
You might be able to sneak by.
โอ้
Just take it nice and slow and watch where you step.
อะไร อ่ะ ทำไมทุก อย่างที่กูเจอมันดิ้นไปหมดเลยวะ
If you're feeling take this bow.
ทำไมหมีมันดิ้นอย่างนั้นอ่ะนั่นหมีหรือเห็บอ่ะทุกคนใช่เห็บปะน่ะ เห็บเปล่า ก็ไปสนีกอะ แต่กูจะโอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนใช่ไหม ไม่มีสนีกมีแต่คำว่าหมีกระตุก เอ้า
That's the end of that.
ไม่เห็นเก่งโอ้เสียงลงเลย ไม่เห็นมันก็ไม่เก่งอะไรนี่หว่า โอ้
Wait!
เฮ้ยเสียงอะไร โอ้โห หูฟัง <laughs> หูฟัง
Comes back.
นี่หูฟังอย่างกาก มองตรงนี้มองตรงนี้มังกรบิน
Closest town from here is River.
ไปนู่น <laughs> ครับโชคดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ
My uncle the blacksmith. I'm sure have made it without.
ไม่มีไรไม่มีไรเมื่อกี้แค่ลมผ่านหรือเปล่า มองผ่านเลยไม่เป็นไรครับทุกคนเดินผ่านไปเถอะ <laughs> ไม่มีอะไรยิงนะ ปัดอกเลยเหรอ Not <laughs> ไม่มีไรไม่เป็นไรโห misclick misclick you know กดผิดกันได้อะคนเราอะมันก็มีลั่นกันเปล่าอะ โอ้ยกดพลาดอีกแล้ว อุ้ยพลาด3นัดแล้วขอโทษ โอ้ยพลาดอีกแล้วอ่ะโอ้นี่เข้าหัวด้วยดิ4ได้กันเนาะ5ได้ไหมอ่ะ6ก็ดีนะ เอ้ยเปลี่ยนปืนเอ้ยเปลี่ยนปืน <laughs> เปลี่ยนมีดดีกว่าป่ะเป็นมีดดีกว่ามั้ง เอาเป็นนี่กว่า เรสวอร์เนี่ยอันใหญ่ กูมาจากหลังมึงนี่แหละมาดิเอามาศึกดวลดาบกัน อย่างลูกผู้ชาย อย่าเฮ้ย เชี่ยไหนบอกได้วะไอ้แม่เย็ดกูบอกได้กูก็ตีเรื่อยๆกูบอกไม่ดีแต่เฮ้ยเชี่ยมันสู้อ่ะ มันสวนวะทุกคน สวนหนอ สวนอุ้ยมันสวนอย่างเงี้ยมันสวนอย่างเงี้ย ไม่กลัว บอกไปดิ บอกให้สุดนะมึงบอกให้สุดบอกให้สุด เชี่ยนิดนึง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 จะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้ว XD ไอ้น้อง XD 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 เอาเก็บของไปมันไม่ตายจริงวะมันไม่ตายจริงโอ้โห ตีกับมึงทำไมเนี่ยกูนึกว่าตีกูจะได้ของ เฮ้ยเฮียอะไรอะ เฮ้ยมันสู้มันสู้ เชี่ยมันสู้อ่ะ มันมีเฟสสองมันมีเฟสสองมีธนู มีเฟสสองมีเฟสสองเหรอ ดูส่งทั้งมึงกับกูทั้งวันตรงเนี้ยไม่ไปไหนแล้ว ทั้งคลิปอะตรงเนี้ย20 นาทีอะมึงจะไม่ให้กูกับมึงต่อยกันตรงนี้แหละ เชี่ยเอ้ย เฮ้ยมึงขำใส่กูด้วย XD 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 นะ โอ้ยใจเย็น โลเฮลไม่สนใจไม่ใช้ด้วยกู มันจะตายแล้ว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 นี่ มึงมี กูยอม ยอม เอาเลย ไอ้เหี้ย quick save กูยอมเอาเลยกูไม่ตีมึงแล้วดูทรงอ่ะมึงกับกูทั้งวันอยู่ตรงเนี้ยแล้วดูทรงถ้ากูทำเงี้ยทั้งคลิปก็มีแค่มึงกับกูตีกันเนี้ย20 นาทีอ่ะ อุ้ยมีปลาใต้น้ำด้วย อุ้ยการจับปลาแบบ <laughs> โอ้ สมัยก่อนเขาจับปลากันงี้เหรอเอาตัวแบบเอาตัวมาจุ่มน้ำแล้วมองใต้น้ำเงี้ยได้เห็นปลาปุ๊บกดอีหยิบเลย <laughs> ไม่มีแอนิเมชันจับปลากัน อุ้ยแต่มันได้ feel ได้กลิ่นอยู่นะ กลิ่นแบบชนบทชนบท Riverwoods โอ้นี่คือหมู่บ้าน Riverwoods นะฮะ มันน่ากลัวจังเลยอ่ะทำไม <laughs> ไม่เหมือนหมาเลยมันนั่งโอ้ ตัวมันใหญ่จังเลยแฮะ ดูมันนั่งดิมันก็ยืน หมาชื่ออะไรอ่ะชื่อสตัม ไม่น่ากลัวชิบหายเลยเอามองหน้ามาดิ <laughs> อันนอนไม่หลับเนี่ยเลยคืนนี้ โอ้ยเลิกเห่าได้แล้ว แต่เลิกทำตัวน่ากลัวกันแล้วแหละแม่งนึกว่ายืน ลากไส้อุ้ยตัวอะไรตื่นเต้นทุกอย่างกับที่สิ่งที่จะเจอ อุ้ยไอตัวนี้น่ารักอยู่นะ กูคล้องกับหมาตัวนี้วะ <laughs> คล่องจัดเลย อันนี้อะไรอ่ะไก่เอาไก่ตาย <laughs> มาแข่งอย่างเงี้ยวิฮูเอาวิ ไก่หมุนไก่หมุนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอ่ะนุ่งนิ่ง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 เฮ้ยมันเร็วเร็วกว่านี้วะเออ แล้วแม่งยังทื่ออ่ะ <laughs> เอ้ยมาดูเพื่อนเหรอเพื่อนตายแล้ว อุ้ยมาน้อยข้างเพื่อนด้วย เพื่อนน้องรักเพื่อนจัด ไปกับเพื่อนงั้นอ่ะโอ้ยเฮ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 ้ย
Someone do something.
โอ้ยไก่ตัวเดียวเอง พี่ไก่ตัวเดียวเองพี่ชายเฮ้ยเฮ้ยไปต่อยเลยเหรอโอ้โห ไก่ตัวเดียว เฮ้ยมาดิมาดิสัตว์ไก่ตัวเดียวกูให้ทั้งหมู่บ้านเลยไก่ตัวเดียวอ่ะจะมีเรื่องกับกูแค่ไก่ตัวเดียวไม่ได้นะเว้ยโอ้ย เชี่ยขำเฮียโต้ก่อน โอ้โหกูต้องสู้ทั้งหมดนี้เลยเหรอ โอ้ทั้งหมู่บ้าน ข้างหมู่บ้านไก่ตัวเดียวที่กูฆ่ามึงตาย quest จะเดินไหมอุ้ยเชี่ยพวกมึงแม่งมีพลังกันทุกคนเลยเหรอวะ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเว้ย เด็ก3ตัว fail to talk อ่ะ ไม่มีเฮียทองทั้งนั้นอ่ะ มาดิเฮียมาดิมาดิมา ทุกคนดูไว้ เรื่องนี้เกิดจากไก่ตัวเดียว ไอ้ห่าแค่ไก่ตัวเดียวเองผิดอะไรเนี่ย เว้ยแค่ไก่ตัวเดียวเองมึงจะโกรธอะไรขนาดนั้นวะ ทำอย่างกับบนโลกมีไก่ตัวเดียวอ่ะ เออมามึงเกิดใหม่ใช่ไหมคุยกัน โอ้ สวยจังเลยอุ้ยมีคนด้วย สวัสดีครับไปไหนกันเหรอ
Citizen, I'm warning you. Your presence is interfering with Imperial business.
ฮะ
Begone!
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เขาเตือนว่าไม่ใช่เรื่องธุระของตัวเองก็ออกไปก่อนก่อนที่จะมีปัญหานะจ๊ะ คิดอะไรอะแค่อยากรู้ว่าทำอะไรกันน่าจะเป็นการแบบ ขนส่งนักโทษนะฮะโดยการคุมขังอะไรวะ Hanning Brew เอาอีกแล้วเฮียเออ What the fuck จู่ๆกระพริบเฉยเลย เฮียไก่อาถรรพ์ แม่งยืนไก่อาถรรพ์ยืนตรงนี้แล้วแบบจู่ๆกระพริบแบบ เอ้ยม้า White run step มาอู้ไม่ได้มาแล้วเย้กูกลับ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  เรามีมาแล้วมาใครก็ไม่รู้ไปเลย จะตั้งชื่อนายว่าสีทอง <laughs> เฮ้ยโอ้โหเย้ยให้ขโมยไม้พี่ตรงไหนไปแบ่งให้ขี่มาได้หรอ เออ เข้าคุกว่ะโอ้ไม่นะ อ๋อแล้วหนีก็ได้หรือจะอยู่เพราะครบกำหนดก็ได้ เป็นไง speedrun เข้าคุก <laughs> อุ้ยเชี่ยโอ้โหแตกอย่างไวแล้วแตกไหนซะด้วย อุ้ยใครเนี่ย อุ้ยเขาทำอะไรกันนายหรือเปล่า โอ้โหเชี่ย โอ้เกมนี้แม่งมีพลังฟอร์สมีเสียงคนข้างห้องกระอึ้มใส่ด้วยนี่คืออะไรอ่ะ มีด มันมีตังค์6 บาทโอ้เป็นตังโทษเอาตังค์ซุกไปตรงไหนเนี่ย นี่ต่อยซ้ำด้วย ออกไงออกอย่างเงี้ย เอา pick lock พี่ pick lock ผมหมดพี่เปิดประตูผมหน่อยเปิดประตูให้ผมหน่อยครับ ผมออกไปแล้วผมแค่ขโมยไม้ผิดตรงไหนเนี่ย ไม้เป็นเม็ดไม่ไม้เป็นตัวด้วย อะไร อ้าว ไอสัตว์เดินมองหน้ากูแล้วเดินหนีเฮ้ย เอาออกไป ไม่นอนกันแล้ววะ การนอนคืนนี้ออกมาแล้วสินะ ชีวิตฉันนี่ดีจริงๆเลย เมื่อกี้ก็มีข้าวให้กินมีเพื่อนให้คุย มีที่นอนให้อุ่นๆด้วยออกมาข้างนอกออกมาทำไมกันนะ รู้อย่างนี้ได้อยู่ในคุกนานๆที่นอนก็มีอาหารก็มีเพื่อนก็มีให้คุย ไม่น่าออกมาเลย เมื่อกี้คนนอนในห้องห้องก็มีให้แบบห้องส่วนตัวมีทุกอย่าง เตียงก็หรูเตียงก็นุ่มนุ่ม ว้าวที่นี่มันสวยละโองโทงมากกว่าในห้องคุกของฉันซะอีกซันเดซเนียซันเนียเลย ใช้ได้เลยฮะที่นี่ มันโคตร กูเห็นคนเดินมาอย่างนี้ที่ไรกูนึกว่ากูต้องมีเรื่องมีเรื่องไหมกูยืนนี่เลยผมปล่อยแล้วมีเรื่องไหมครับ
What's the meaning of this interruption?
มีอีกแล้ว
Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
ผมไม่ได้มาหาเรื่องผมก็แค่มารับข่าวสารไอ้ผมมา ส่งสาร
Well, that explains why the guards let you in.
ผมแค่มาส่งสารไป แล้ว
Come on then.
เฮ้ยวายโอ้อยากได้วะ โอ้ยทุกอย่างมันก็เกิดเรื่องได้แค่กูขโมยของชิ้นนิดเดียวเองอ่ะ
Order the Jarl. Stop right there.
อัพอยู่แล้ว
Yes, my
จ่าย3โก ไปตายในคุกดีกว่า
What was that?
โอ้โหไอ้เย้ยราชาห่วงวาย วายขวดเดียวเองขวดเดียวเองแค่วายขวดเดียวเอง อ้าวหนีแม่งเลยไอ้เหี้ย นี่คือแบบเข้าใจป่ะแขกเขามาบ้านมาเมืองอ่ะเขาหิวข้าวหิวน้ำอ่ะ ก็ต้องมาเตรียมพร้อมอ่ะวะโหแค่ไวน์ขวดเดียวพี่ตรงไหนเนี่ย ไวน์ราคาแค่3 ทองเองมึงห่วงอะไรกันวะ นี่กู assassin ไอ้เหี้ยตามมาหรือเปล่า ไวน์ อุ้ย เชี่ย วิกสักมึงพองวะว่ามายิงใส่ย้วย ยิงใส่ย้วยได้ไหม หาเมืองที่เขาห่วงของจริง อุ้ยอ้า ไม่ Catch me if you can you know catch me if you can catch me if you can ตายปะเชี่ยกูแหวจอมโจร จากว่าจอมโจรรู้แป่งอะ โอ้ เชี่ย ทั้งเมืองวุ่นวาย <laughs> ทั้งเมืองวุ่นวายแค่วายคนเดียว <laughs> แค่ไวน์ขวดเดียววุ่นวายอะไรขนาดนี้วะเฮียกูขโมยมาซ้ำด้วยทำไมอะ กูเป็นของจริง ไปแล้ว จับกูให้ได้ถ้าอยากจะจับมานะ วายวายวายทำอะไรกันทำอะไรกัน มีม้าขี่หนีเด้อ โอ้ยพวกทหารนางโง่ขี่ม้าชนได้ไหม ผมไม่ได้ด้วยแล้วก็ไม่ทำอะไรกูด้วย เฮ้ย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  มองหลังไงเฮ้ยธนู ไปแล้วมึงยังยิงไม่หยุดอีกเลยมันดูข้างหลังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาดักตีได้ปะขโมยของขโมยของ ถ้าเราฆ่าคนนั้นได้ชุดมาใส่ สัตว์ตีมันโอ้ตีไม่ตายด้วยอ่ะถึกจังเลย ถ้าตีตายเอาของมา อุ้ยยา เชี่ยตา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 ย ไม่จริงคืออะไรเวทมนต์ เรามีเวทด้วยหรอเว้ยเรามีเวทไฟ มีของไฟอ่ะแต่มันไม่ทันละมั้ง อุ้ยอุ้ย เอาตัวดิ้งตัวดิ้งตัวคือเฮ้ย อุ้ยไอ้เฮียมึงเกิดตรงหน้ากู มึงเริ่ม save ตรงนี้ให้กูเลยกูนึกว่าเริ่มแล้ว กูนึกว่าตายแล้วมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นซะอีก โอ้ยชิบหายวิ่งมาเต็มเลยเอาแม่งเธอรอเลย โอ้ยโอ้โห โอ้ย เข้าคอ เข้าคอเลย โอ้ยจบหรอก มึงจับกูได้กูจะหนีมึงทุกวัน กูจะไม่หนีกูจะหนีจะไม่หนีแล้ว กูจะหนีไปที่นี่ ไอ้ห่ายิงเข้าหัวกูเลย หมุนตัวอีห่าเฮ้ยเขามา ไปไหนพี่มาครับพี่มา โอ้ย เชื่อปักตีน ไปแล้วแค่นี้แหละกูก็รอดแล้ววู้ฮู้ ไวน์ขวดนี้จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ ให้โลกรับรู้ว่าเมืองของพวกแกน่ะ จะฆ่าฉันเพราะ ไวน์ขวดเดียว เขาเป็นอะไรกันตรงนั้น ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยทำไมมันดุกดุยอย่างนั้นนะเป็นอะไรกันดุกดุยดุกดุยดุกดุยดุยอะ ตัวอะไรครับเนี่ย ผมสู้ได้ไหมครับเนี่ยสวัสดีครับพี่ตัวใหญ่จังเลยอะชื่ออะไรอ่ะ ไอ้ย่าดูสักพี่จะเชื่องช้าไปหน่อยนะผมไวไปนิดนึงอะดิโอ๊ย ไม่เป็นไรผมมีมาแทงอยู่ผมมีมาแทงอยู่ โอ้ยเขาล่าอะไรกันเนี่ยเขากินเสือด้วยเหรอ เฮ้ยอย่าไปตาย เชี่ยเราแม่งโคตรเจ๋งโคตรจริงโจก็เลยแจ้ว อ่ะ กูสู้ยังไงเนี่ยอุ้ยโอ้มีสองเล่ม เฮ้ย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  อายา ไอเย็น กูต้องติดหลุมอย่างนี้ไปนานขนาดไหน กูตายสี่รอบแล้วมึงก็ไม่พอใจพวกมึงเหรอ โอ้ย โอ้ยลืม ไม่กูลืมเปิดคลิป สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะ COMINGsoon นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Skyrim เล่นเกมมาแล้ว50 นาทีนะฮะเพิ่งมาเปิดคลิป เนี่ยดูพวก archer ยิงทะลุใส่ผมเพราะผมขโมยไวน์ขวดเดียว เมืองแค่นี้ปัญญาชิบหายเลย <laughs> มึงจะยิงกูให้ตายเพราะไวน์ขวดเดียวเหรอเอาเลย ไวน์ขวดเดียวอ่ะ ยิง ยิงมาเลย แค่ไวน์ขวดเดียวมันให้มึงกดขนาดเนี้ย แค่ไวน์ขวดเดียวยิงกูมาเลย ยิง ยิงดิ ขอให้มันแม่นๆแหมเข้าหัวกูเลย <laughs> ทุกคนดูไว้นะเรื่องนี้เกิดได้แค่ไวน์ขวดเดียว เกมนี้เขา <laughs> เป็นอะไรอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะดูดิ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  ดูดิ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 ไอ้เจ้าเฮ้ย มาวะเราจะมาฟาร์มกับพี่ยักษ์คนนี้แหละมา อย่า พลังไฟฉัน โอ้โห อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผมไม่ตายเลยไม่เจ็บด้วยวิ่ง กูจะฟาร์มกับพวกมึงมันไม่จิกโลไม่เป็นไรมันน่าจะรีได้โอ้ยเมาค้าง อุ้ย แมวตอสไม่เป็นไรอุ้ยชิวๆตรงนี้ชิวๆเลย นี่แน่เป็นไงล่ะโดนมันอะถึงบอกว่าหยิบไปหน่อยก็ได้ ต่อให้ มาน้ำหมดมาน้ำหมดกินยากินยากินยา ยา potion นี่มานา อ๋อเขาสุดที่พลังที่เพิ่มขึ้น พวกเจ้าสองตัวน่ะมันก็แค่ยักษ์ลิงกัง โอ้ลงเมื่อไหร่เนี่ย บางทีเราควรคุยกันดีๆนะครับผมไม่มีที่ไปแล้วคุยกันดีๆผมจะจ่ายให้3 บาทก็ได้เดี๋ยวผมเอาไว้คืนให้คุยกันดีๆขอร้องคุยกันได้ไหม ผมนั่งแล้วคุยกัน คุยกัน ไม่มีใครอยากคุย
I know you.
Wait I know you <laughs> มีคน What Wait I know you มึงคุยกับคนตายเหรอ เอาเป็นว่าทุกคนสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนอกจากเขาป่วนคน